สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการจ่ายเบี้ยความพิการนะคะ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.เขาได้ถ่ายโอนกิจการเบี้ยยังชีพคนพิการ ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมาค่ะ ปัจจุบันการจ่ายเบี้ยความพิการ เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของกระทรวงมหาดไทยหรือกรมการปกครองส่วนท้องถิ่น กรุงเทพมหานครและเมืองพัทยานะคะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เขามีมติเห็นชอบให้ดำเนินการจัดสวัสดิการเบี้ยความพิการ โดยการจัดสรรเงินให้แก่คนพิการ ทุกคนที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ รายละ ห้าร้อย บาทต่อเดือนค่ะ และหลังจากนั้นกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ได้เสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาอัตราเบี้ยความพิการให้แก่คนพิการ ซึ่งคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติเมื่ออังคารที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้เห็นชอบอนุมัติในการเพิ่มอัตราเบี้ยความพิการให้แก่คนพิการ จากเดิมเดือนละ ห้าร้อย บาท เป็นเดือนละ แปดร้อย บาทค่ะ โดยเริ่มตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นมานะคะ กระทรวงมหาดไทย กรุงเทพมหานคร และพัทยาจะเป็นผู้ดำเนินการจัดทำคำของงบประมาณ ปรับเพิ่มเบี้ยคนพิการ หนึ่งพัน บาท สำหรับการเพิ่มเบี้ยคนพิการ แปดร้อย บาทเป็น หนึ่งพัน บาทนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คนพิการจะได้เบี้ยความพิการเพิ่มขึ้นจาก แปดร้อย บาท เป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือนต่อคน เฉพาะคนที่มีบัตรประจำตัวคนพิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และเด็กพิการทั่วประเทศที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี มาดูเงื่อนไขกันชัดๆนะคะ หนึ่ง คนพิการอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ต้องมีบัตรประจำตัวคนพิการ จะได้รับเบี้ยความพิการ โอนเข้าบัญชีธนาคาร หรือรับที่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ สอง ในกรณีที่คนพิการมีบัตรประจำตัวคนพิการ และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับเบี้ยความพิการโอนเข้าบัญชีธนาคาร หรือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน แปดร้อย บาท และจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีก สองร้อย บาทค่ะ สาม ในกรณีที่คนพิการมีบัตรประจำตัวคนพิการ แต่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับเบี้ยทั้งหมด แปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ